มาคลิปนี้ก็มาดูวิธีการสร้างขอบยางขึ้นมาอีก บางคนเขาก็งงนะทำไมรองเท้าแบบนี้ยังต้องมา custom บางทีรองเท้าเขารักของเขาอย่างคู่เนี้ยมี story เลยคู่เนี้ยที่บางทำอยู่ Converse คนเนี้ยคือเจ้าของบอกว่าแฟนก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด และเป็นรองเท้าที่ แฟนซื้อให้นี่มันมีคุณค่าทางจิตใจถึงราคาอาจจะไม่แพงแต่มันราคาจากจิตใจมันประเมินค่าไม่ได้ นะบางคนมองราม่าอย่างนู้นอย่างนี้ต้องเอามาทำเอามาซ่อมบางคนไม่เข้าใจเรื่อง รายละเอียดพวกเนี้ยเห็นไหมจากแรกๆคู่เนี้ยยับเลยนะยับไม่ถึงว่าเละเทะมาเลยตอนนี้เราพยายาม custom ไม่ได้ กลับมาแบบ ใกล้เคียงมากที่สุดแต่การ custom ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะบางคนบอกว่าจะเอาเป๊ะนู่นมันไม่ได้หรอกทำมาแต่ละโรงแต่ละที่แต่ละคนแต่ละช่างมันไม่เหมือนกันแต่เรามีหน้าที่ ทำให้รองเท้ากลับมา สามารถใช้งานได้หรือสามารถที่จะตั้งบนตู้โชว์แล้ว ได้มานั่งระลึกถึงเพราะรองเท้าแต่ละคู่มันมี story มันมีเรื่องราวมันพาเราเดินพาเราย่ำไปในทุกที่ทุกทางรองเท้าแต่ละคู่ เปรียบเสมือนเพื่อนที่รู้ใจ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีรองเท้า คุณก็ไม่สามารถจะเดินไปไกลได้คุณก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ยิ่งคู่นี้เป็นคู่ที่แฟนซื้อให้เจ้าของก็บอกนะบางก็เลยต้องมาทำ custom ให้และเทคนิคมันจริงๆอ่ะก็คือไอ้ยางตัวเนี้ยที่เราหล่อมันขึ้นมาเนี่ย คือยางอ่ะใครๆก็หล่อได้แต่ปัญหาแตกไหมยางจะยึดเกาะไหมเนี่ยสำคัญแต่ตัวเนี้ยรับประกันเพราะพี่บังทำมาคือยางตัวเนี้ยยึดเกาะแล้วก็พอเซ็ตตัวแล้วมันจะยืดหยุ่น แล้วมันก็ทำให้รองเท้ากลับมาใช้งานได้อีกต้องแยกระหว่าง custom กับงานที่หล่อมาจากเตาใหม่ๆมันคนละอย่างกันนะการที่เราจะไปหล่อมาจากเตาเลยเราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เราทำรองเท้าแค่คู่เดียวเราแค่ custom ให้รองเท้ากลับไปใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ทุกคนต้องเข้าใจด้วยบางทำรองเท้ามาบางเจอราม่าหลายๆอย่างแล้วแต่คนนะแต่สำหรับบาง รับเฉพาะคนที่เข้าใจงาน custom เข้าใจงาน service เราเป็นแค่ ตัวช่วยประสาน ให้รองเท้าคู่เก่งคู่รักของคุณกลับมาใช้ได้ หรือเราสามารถช่วยให้คุณ save งบประมาณ ไอ้คนมีกำลังก็ว่ากันไปไอ้คนที่ไม่มีกำลังเราก็เท่าที่เรามีเราก็สามารถหล่อได้เราก็สามารถมีความสุขกับรองเท้าที่เราอยากจะใส่ได้ ทุกอย่างมันมี กฎมีระเบียบมีระบบ ของแต่งานแต่ละชิ้นของมันอยู่แล้ว ถ้าทุกคนเอาใจ แล้วยอมรับและเข้าใจอย่างเนี้ย มันคุยกันง่ายมันทำงานกันง่ายแต่บางอาจชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วคนไหนไม่เข้าใจบางก็ ไม่ซีเรียสเพราะเรา ไม่สามารถทำให้มันถูกใจทุกๆคนได้แต่อย่างคู่เนี้ยโอเค คนนี้ก็ขอบคุณเจ้าของรองเท้าที่ให้มาเป็นวิทยาทานในการแก้ขอบแตก ขอบเปื่อยมาให้ทุกคนได้ดูกัน มาที่มันแตกตอนนี้มา 80% แล้วนะอีก 20% ก็คือเก็บรายละเอียดพร้อมตอนนี้แผลไม่มีแล้วเห็นไหม ที่ว่าเป็นแตกข้างแตกครึ่งไม่มีขอบเขิบไม่มีเหลือทำความสะอาดขัดนู่นนิดนิดหน่อยอันนี้ก็คือจบ ก็คือช่วยเท่าที่ช่วยได้รู้เรื่อง